เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ห้าสิบแปดหลวงพ่อก็อยู่ที่ฟินแลนด์ กับ งานประติมากรรมที่เกี่ยวกับเรื่องซิมโฟนีนะเขาก็มีชื่อภาษาฟินแลนด์ซิมเบลอะไรเลยล่ะนะหมายถึงอยู่ข้างในที่เสียงมันจะสะท้อนก้องไปเหมือนบทเพลงนะ เรื่องของปฏิจจสมุปบาทที่ทำให้ไม่เกิดเนี่ย จริงๆแล้วปฏิจจสมุปบาทเป็นอริยสัจสี่ในทุกหัวข้อนะเขาเรียกญาณสี่สิบสี่ ญาณสี่สิบสี่ก็คือในสิบเอ็ดหัวข้อเนี่ย คูณไปด้วยหมู่อริยสัจสี่ก็จะเป็นสี่สิบสี่นะที่พวกเราจะต้องรู้จักนะซึ่งพระองค์ก็ทรงตรัสแล้วว่าถ้า ภิกษุไม่รู้จักเรื่องนี้ก็ไม่รับสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะนะ แล้วก็จะไม่ สามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ด้วยเพราะว่าหาประโยชน์ไม่ได้คือแก้ปัญหาไม่เป็นนะ ท่านมักจะได้จากตัวสุดท้ายขึ้นมาก่อนนะ ในเรื่องของ ชรามรณะ ก็คือ ความแก่ แตกของขันธ์ต่างๆเนี่ย ข้อที่หนึ่งนะนี่เรียกว่าชรามรณะ ซึ่งเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวทุกข์เหตุของความเกิดทุกข์สมุทัยก็มาจากการเกิดก็คือการเกิดของ ของอายตนะอย่างนี้ นั้นถ้าการเกิดอันนี้ดับใช่ไหมไอ้ชรามรณะก็จะดับก็จะเป็นตัวนิโรธ ตัวที่เห็นถูกแล้วว่า การเกิด ชรามรณะเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยนะเป็นสัมมาทิฏฐิเรียกว่าการเห็นนี้เป็นสัมมาทิฏฐินะทิฏฐิของเขาดำเนินเป็นตรงมรรคองค์แปดก็จะเกิดขึ้นว่า ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนเกิดไม่ใช่สัตว์เกิดนะอย่างที่พระสารีบุตร ได้ตอบคำถามนี้ว่า ชรามรณะไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำใช่ไหม ไม่ใช่ทั้งบุคคลทำเองและบุคคลอื่นช่วยกันทำแต่มาจากชาติ คือการเกิดนั่นแหละ นั้นการเกิดเนี่ยก็ไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำใช่ไหม ไม่ใช่ทั้งบุคคลทำเองและบุคคลอื่นทำมาจากตัวภพก็เห็นว่ามันไม่ได้มีตัวตนนะนี่เป็นสัมมาทิฏฐิที่ว่าเนี่ย สัมมาทิฏฐิก็จะไปละทิฏฐิมานะว่าเรามีเราเป็นชาติที่เกิดแล้วก็แก่ตายนะเห็นไหมเนี่ยตัวมรรคแปดก็จะเกิดขึ้นที่ทำให้ ชาติดับแล้วก็ชรามรณะดับนี้เป็นต้นนี่คือด้านสัตสี่นะ ต่อมาก็มาดูชาติการเกิดเป็นทุกข์ ก็คือการเกิดของขันธ์ อายตนะของสัตว์ในนิกายนั้นๆอย่างที่ได้เห็น รูปเป็ดรูป นกนางนวลอะไรต่างๆรวมถึงเนี่ยแหละตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ นี่ก็คือชาติคือการเกิดของรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งอายตนะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละ ในแต่ละสรรพชีวิตละกันนะ เพราะนั้นตอนนี้ตัวชาติก็จะเป็นตัวทุกข์แหละ เหตุของความ ที่ทำให้เกิดชาติสมุทัยก็คือตัวภพใช่ไหมภพก็มีการก่อกรรมเป็นลักษณะอันนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะ ภพมีการก่อกรรมเป็นลักษณะ มีการเกิดและก็มีการทำให้เกิดเป็นหน้าที่ กัน แล้วก็ปรากฏเป็นกุศลอกุศลอย่างนี้เป็นต้น นี้พอเป็นกุศลก็ไปเกิดในสุคติภูมิเป็นอกุศลก็ไปเกิดในอบายภูมิเห็นภาพไหมอันนี้ ตัวนิโรธก็คือถ้าภพดับชาติก็จะดับนะพอเป็นนิโรธก็คือไม่มีการเกิดเพราะว่าไม่มีการก่อกรรมอันนี้ก็จะเห็นเข้าใจแล้ว ซึ่งไอ้ตัวเห็นถูกนี่ก็จะเป็นมรรคมีองค์แปดเลยแล้วอ้าว ไอ้ตัวภพเนี่ยไม่ใช่บุคคลทำเองคือกรรมเนี่ยไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำ ใช่ไหมเนี่ยที่ทำให้เกิดตัวชาติเนี่ย มาจากตัวอุปทานหรือว่าชาติการเกิดนี่ก็ไม่ใช่เราเกิดสัตว์เกิดมาจากตัวภพตัวภพมาจากอุปทานไอ้ตัวสัมมาทิฏฐิตัวนี้เห็นถูกอย่างนี้ สัมมาสังกัปปะก็ไม่ดำริผิดสัมมา วาจาซึ่งเป็นตัวการก่อกรรมทางความคิด ทางวาจาทางกายสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะมันก็จะไม่มีไม่มีการก่อมิจฉาไปด้วยนะ แล้วก็สัมมาชีวะก็ปิดกั้นโลภโกรธหลงสัมมาสติสัมมาสมาธิก็จะตั้งมั่นเห็นไหมเนี่ยหลุดพ้นหลุดพ้นจากไอ้ตัวการก่อกรรมเพราะจิตมันตั้งมั่นซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับในตอนที่แล้วนะพอเห็นอย่างนี้แล้วอ๋อไอ้ตัวการก่อกรรม มีมีมี มีการทำให้เกิด เป็น เป็นเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่อ๋อถ้างั้นถ้าหากว่าอุปกรณ์ในการก่อกรรมมันไม่มีที่ว่าเนี่ย ที่ที่ที่เรียนกันที่แล้วนะวิญญาณมันเป็นพืชที่มันจะไปตั้งในขันธ์สี่ขันธ์มันไม่มีไอ้การก่อกรรมมันไม่มีไอ้ปฏิสนธิที่จะไปเกิดต่อไปมันก็ไม่มีไปด้วยนะอันนี้ก็ทำให้เห็นถึงโครงสร้าง สำหรับผู้ปฏิบัติที่ตั้งใจไม่ไม่ไม่เกิดอีกต่อไปนะมันไม่เกิดตรงนี้เดี๋ยวนี้แล้วนะด้วยการเห็นว่าอ้าว ถ้าภพตรงนี้มันไม่มีไม่มีการก่อกรรมตรงนี้เหมือนหลวงพ่อมาอยู่ตรงที่ประเทศฟินแลนด์นะจะไปก่อกรรมจากจากใครดีอะ กับเป็ดกับนกแล้วประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ มีความสุขที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นความสุขในนิพพานก็ยิ่งเป็นความสุขที่สุดในโลกมากกว่าไหม ที่ไม่มีโลภโกรธหลงที่จะไม่ไปไม่ไปก่อกรรมโลภโกรธหลงและการเกิดเป็นไปได้ยังไงนี่ก็จะได้ เรื่องสติ จากตัว จากตัวภพชาติชัดขึ้นนะดังนั้นต่อมาก็มาดูตัวภพใช่ไหมตัวภพ ที่เป็นตัวตัวทุกข์เนี่ยซึ่งมาจากตัวอุปทานเป็นสมุทัย นะเพราะฉะนั้นถ้าอุปทานดับภพก็จะดับก็คือไม่มีความยึดมั่น ว่าเป็นรูปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะก่อกรรมได้ไหมมันก็จะเป็นตัวนิโรธไอ้ตัวที่เห็นถูกทุกข้อเนี่ยการเห็นนี่ก็จะเป็นสัมมาทิฏฐิหมดนะก็คือว่าอ๋อเข้าใจแล้ว อุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีใช่ไหมฉะนั้นตัว ตัวอุปทานหรือตัวภพตัวชาติเนี่ยก็ไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำและก็ไม่ใช่เขากับเราช่วยกันทำเห็นไหมมันเห็นถูกว่ามันไม่ได้มีตัวตนเนี่ยมันอาศัยการเกิดขึ้นเนี่ยในโครงสร้างของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็จะเป็นสัมมาทิฏฐินั้นไอ้ตัวจะไปก่อกรรม ทาง สัมมา สังกัปปะที่ถูกต้องแล้วมันก็ไม่ได้ไปก่อมิจฉาสังกัปปะแล้วนะทีนี้เพราะมันรู้แล้ว ก็ไม่ไปก่อมิจฉาวาจาไม่ไปก่อมิจฉากัมมันตะมิจฉาอาชีวะนะก็จะมีสัมมาวายามะปิดกั้นโลภโกรธหลงมีสัมมาสติสัมมาสมาธิตั้งมั่นแล้วก็หลุดพ้น จากจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นไหมจะกลับมาล่องเดิมนะ แล้วก็ไปก่อกรรมไม่ได้เป็นลูกชาติชาติสิ้นแล้วกิจที่ควรทำได้ทำจบแล้วกิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีใช่ไหม นั้นอุปทานเนี่ยเป็นของใครพระเจ้าข้าใช่ไหมใครหนอยึดมั่นก็ไม่มีนะ อุปทานไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำเหตุของมันก็คือตัณหาใช่ไหมตัณหานั้นถ้าตัณหาดับอุปทานก็ดับเพราะว่าอุปทานไม่มีตัวตนด้วยตนเอง นะอันนี้ก็จะเป็นตัว นิโรธ ในมุมที่ว่า ไม่ได้มี ไม่ได้มีการที่จะไป มีตัณหา ที่จะอยาก คือถ้าถ้าอยากได้กามเรียกกามตัณหาก็จะยึดไว้เป็น กามุปาทานใช่ไหมถ้าอยากได้ภาวะที่ดีบางทีก็ไปเถียงกันนะยึดไว้เป็นทิฏฐุปาทานหรือ อยากขึ้นสวรรค์ อยากไปเป็นเทพเจ้านะยึดไว้ก็จะยึดไว้เป็นศิลปตุปาทานเห็นไหมเนี่ยมันละเอียดอ่อนมากนะ นั้นไอ้ตัว กามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาจะไม่เกิดอุปทานมันก็ไม่ได้มีตัวตนเองนะ ก็ไปดับไอ้ตัวตัณหาอุปทานก็จะดับก็จะเป็นตัวนิโรธไอ้ตัวเห็นถูกนี่เป็นสัมมาทิฏฐิอีกแล้วใช่ไหมสัมมาทิฏฐิแล้วไอ้ตัว ตัณหาที่จะไปแทรกอยู่ในมรรคมีองค์แปดมันก็ไม่เกิดแล้วนะที่จะไปดำริกำหนัดพยาบาทเบียดเบียนใช่ไหมไม่มีไอ้ที่จะไปไปก่อไอ้มิจฉาวาจา พูดจาโกหกหลอกลวงใครมันก็ไม่มีนะเพราะไอ้ตัณหามันไม่มีนี่ไงตัณหามันไม่มี นะไอ้ สัมมา สังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะพวกนี้เป็นเป็น กายกรรมสาม วจีกรรมสี่มโนกรรมสามพวกนี้จะจะถูกจะถูกละไปด้วยโดยอัตโนมัตินะพูดถึงกรรมที่จะเห็นจาก ความคิดการพูดและการกระทำก็จะถูกละไปโดยอัตโนมัตินะ เพราะว่าไอ้สัมมาชีวะก็จะคอยปิดกั้นโลภโกรธหลงจากการเห็นถูกอันนี้ แล้วก็สัมมาสติก็คอยเข้าไปดู มันจะไปมีตัณหาในรูปไปได้ไงในเมื่อรูปมันไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้เป็นต้นนะ ตัณหาในเสียงในกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมอารมณ์มันก็ถูกละไปไอ้สัมมาสมาธิมันก็ตั้งมั่นก็หลุดพ้น หลุดพ้นจากตัณหา หลุดพ้นจากตัณหาพระอรหันต์ท่านมีความสุขหนอตัณหาของท่านไม่มีอย่างนี้อุปทานภพชาติก็จะดับโดยโครงสร้างอัตโนมัติแต่นี่เป็นการเห็นอริยสัจสี่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัณหาเหตุให้เกิดตัณหาก็คือเวทนาเห็นไหม นั้นเราเรียนกันมา หลายครั้งมากมายแล้ว ว่าสุขทุกขเวทนาไม่ใช่เขาทำไม่ใช่เราทำ นะมามาจากผัสสะหกทางเห็นไหม ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วอ่ะ เวทนาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำตัณหาก็ไม่ใช่บุคคลทำเองบุคคลอื่นทำ มาจากเวทนาเห็นไหมเอ้เวทนา ดับดับความมั่นหมายว่าเป็นเวทนานะตัณหาก็ดับเห็นไหมตัณหาดับก็จะเป็นนิโรธไอ้ตัวเห็นถูกนี้ก็เป็นมรรคมีองค์แปดอีกแล้ว มรรคมีองค์แปดอย่างนี้ ก็ ทำให้ ความมั่นหมายในเวทนาดับคือเวทนาไม่เพลิดเพลินจะเป็นของดับอย่างนี้ก็เป็นชื่อของนิพพานอยู่แล้วนะเป็นชื่อของนิพพาน นี่ถ้าไม่เพลินในเวทนาอยู่ที่ภาษาเดบุตรได้ ตอบพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าไม่เพลินในเวทนา ตัณหาก็ไม่มีอุปทานก็ไม่เข้ามาภพชาติก็ไม่เข้ามานะก็ ก็พยากรณ์อรหันต์ด้วยตัวเองได้ที่พระเจ้าท่านตรัสนะว่าเธอก็สามารถเห็นได้ว่าชาติสิ้นแล้วแต่ว่านิพพานเนี่ย มีแต่ไม่มีผู้นิพพานนะไม่ได้มีคนนิพพานนะมันเป็นเพียงว่า ตัณหาดับอุปทานดับ ภพดับชาติดับอย่างนี้นะต้องเข้าใจนะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไปคิดว่า เราเป็นนู่นเราเป็นนี่นะเราไม่มีหรอกมันเป็นแค่การดับของโครงสร้างเหตุปัจจัยนะ ตอนนี้ก็จะค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าที่เหลือในอริยสัจสี่จากต่อจากเวทนายังมีรายละเอียดเยอะ เดี๋ยวเวลาที่พวกเราฟัง จะได้ค่อยๆค่อยๆ เจียระไนอยู่ในเวิร์กหรืออันรอบคอบนะอันนี้ก็มาดูรอยต่อสุดท้ายถึงตรงเวทนาไปก่อนนะค่อยตอนหน้าเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดต่อจากตรงนี้ไปอีกทีหนึ่ง ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน จงปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด